อีกแล้วค่ะอีกแล้ว หยุด ต่อแถว โตเลี้ยงเล็กโต
เอ้ย
เล็กเลี้ยงโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่อง kids snook มาแล้ว
ช่องคิด snook มา แล้วเย้
อ่า วันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับ
มดแดง
แก็งฟันน้ำนมของเรา
มดแดงเหรอ
เฮ้ยเป็นไรพิมพ์
แดงแดง
อ่ะขยับออกไปมดแดงขยับออกไป
โอ้
วันนี้นะคะเราจะพาแก๊งฟันน้ำนมของเรามาเล่น เล่นอะไร เล่นเกมพื้นบ้านกันนะคะ ที่ทุกคนอาจจะเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นก็ตามเนาะนั่นก็คืออะไร
ลีลีเจ้าตา
อ่ารีรีข้าวสารนั่นเอง
เย้ดูมด
อ่า เดี๋ยวเลือกก่อนใครจะเป็นคน ยืนสองคนแล้วใครจะเป็นคนรอด
เนาะยืนสองคน
เออเอาเอกับพี่น้ำตัวเท่ากันยืนสองคนคราวนี้ใครเป็นหัวแถวเอามิวสิกเป็นหัวแถว
มามา ลีลีค่ะ
รีรีข้าวสารสองพารานข้าวเปลือก
สอง อัน เปลือก
เรียกร้องใบลาน เก็บเบี้ยใจถูนล้าน ระวังคนข้างหลังไว้
สองคนนี้
สองคนเลย
ได้
อ่าคนนี้ก็ให้เลือกใช่ไหม
จะอยู่กับพ่อหรือจะอยู่กับแม่ อยู่กับแม่พ่อ
อยู่กับ
อ่าไป พี่มาอยู่หลังพี่น้ำพี่มาอยู่หลังพี่น้ำอ้าวเหลือพีทคนเดียวพีทอย่าให้จับได้แล้วพีท รีรีข้าวสารสองวาลานข้าวเปลือก เรียกร้องใบลาน เก็บเบี้ยใจถูนล้านยังยังไม่ถึงเลย
โอ้พี่กับตัน
เอาช่วยร้องด้วย
ข้าวสารสองข้าว
ข้าวสารสองบาลานข้าวเปลือกเรียกร้องใบลาน
ข้าวเปลือก
เก็บเบี้ยใจถูนล้าน เราหลังกับคนข้างหลังไว้ อ้าวพี่พีชจะอยู่กับพ่อแล้วก็แม่
แม่
อยู่กับแม่อ่ะสรุปอยู่กับแม่สองคนอยู่กับพ่อหนึ่งคน <laughs> อ่า เด็กๆเป็นยังไงบ้างเล่นรีรีข้าวสารเป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการละเล่นพื้นบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อาจจะผิดถูกหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่แอนก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้ว่าที่เล่นมานะมันถูกหรือผิดเนาะอันนี้ก็เป็นการให้เด็กๆได้เล่นนะคะ
พี่ พี่ดูดิ
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แก๊งฟันน้ำนมของเราก็จะขอตัวไปละค่ะ บ๊ายบายอ่ะเด็กๆบ๊ายบายเลย
น้องใยไหม kids snook ค่ะ
พี่กัปตัน kids snook ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย